นิทานข่าวข้าวของคำล่าสองมาอีกแล้ว ความคันความทอแหลไม่หยุดจริงๆ ถึงว่าได้ยินข่าวว่าหลังเวทีวงจุดๆๆเหมือนม่านรูดจริงๆ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ขนาดพ่อแม่นางบอกไม่ให้นางไปแต่งหน้าที่เต็นท์ช่างแต่งหน้าให้พี่เขามาแต่งให้ที่เต็นท์เพราะมันมีดราม่าเรื่องนัดกันกับศิลปินชายนิวเจนในวงไปแต่งพร้อมกัน ในเต็นท์ก็มีแต่ผู้ชาย นางยังไม่ฟังเลย และดึกดื่นตีหนึ่งตีสองก็มีข่าวอีกนะ ว่านัดกันไปเติมหน้าก่อนขึ้นฉาก แต่ว่าพวกช่างแต่งหน้าขึ้นเวที หมดไม่รู้ว่าไปเติมหน้ากับใคร ในเต็นท์ช่างแต่งหน้าสองต่อสองตอนนี้ข่าวฉาทั้งเฟซแล้วเห็นโพสต์นาง สามสี่ วัน นี้มีแต่คอมเมนต์ด่ามาเรื่องนี้เต็มทุกโพสต์ มีข่าวข่าวของสาวแม่ก็มาเล่าสู่กันฟัง เป็นนิทานนะคะ เลขต้องเติมเลขสี่แน่นอน นัดกันขึ้นมา หลายคนก็สงสัย นี่วงหมอลำหรือบาร์โฮสหัวหน้าวงสนับสนุนศิลปิน ให้แต่งตัวเต้นยั่วๆแทบจะหมดศักดิ์ศรีของความเป็นหมอลำที่พ่อสร้างวงขึ้นมา ชื่อเจ้าของวงก็เป็นแบบนั้นแหละ ให้กลับไปดูหมอลำก่อนนะคะ มันเป็นตามยุคตามสมัยค่ะ เรื่องนี้นะก็เป็นนิทานที่มีชาวบ้านเขาคอมเมนต์กันมานะ เพราะเขาบอกว่าไม่ให้เนี่ยนาง พ่อแม่นาง ห้ามนางไม่ให้ไปแต่งหน้าที่เต็นท์ช่างแต่งหน้า ให้เขามาแต่งหน้าให้ที่เต็นท์เพราะมันมีดราม่าเรื่องนัดกันกับศิลปินชายนิวเจน แต่นางก็ไม่สนดราม่านะคะ นางก็ไปเหมือนเดิม นางไปอยู่ดีค่ะ เพราะนางเนี่ยชอบอะไรประมาณนี้ ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้น ถึงตาถึงใจ ขนาดชาวบ้านเนี่ยเขาลือกันออกมาว่านางนี่แหละ เคยไปจีบหลวงพี่ที่วัด จนชาวบ้านเนี่ยเขาลือกัน แต่นางก็ยังทำต่อนะคะ ที่รถล้มปอดฉีกหน้าม่านรูด หลายคนคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอคะทำไมรถมันต้องไปลงที่หน้าม่านรูดนะคะ อีกอย่างเนี่ยพ่อฮักคอนวอยตอนนี้ก็เลี่ยหลายกันหาเงิน ซื้อใหม่ให้น้องแมบแล้วนะคะ ค่างวดรถเนี่ยยังไม่พอเลย คุณพ่อยังจะมาหาเลี่ยรายเงินอีก หวังว่าไม่โทษใหม่อีกนะคะ ช่วงนี้ก็มีหางเครื่องอวตารตามเม้นตามเพจต่างๆ มาผิดช่อง ช่องนี้เนี่ยเขาเป็นกระเทย ฉันรู้จักเขา หวังว่าไม่โทษใหม่อีกนะคะ ถ้าได้ใหม่ๆแล้ว หวังว่าฉันร้องดีกว่านี้ งวดรถบวกงวดเมีย เงินทอนพอได้ค่างวด ค่างวดรถที่ย้ายฝั่งแล้วได้รถต้องส่งเอง นั่นคือภาระนะคะ หาค่างวดรถ ก็บอกแล้ว ถ้าอยากดังให้ไปอยู่ที่ไหทองคำ เพราะที่นั่นเขาชอบคนด้าวเก่ง เด้งเก่ง และชอบคนเสียงแมบแมบเสียงแหบแหบสังเกตได้นักร้องในค่ายไหเสียงจะแมบทุกคน แต่ไหเขาจะรับหรือไม่รับนั้น มันก็อยู่อีกเรื่องหนึ่ง เงินเขาก็คือเงินเขานั่นแหละ เขาจะจ้างหรือจะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่ แต่ระดับนี้ก็คงไปอยู่ไหไม่ได้ เพราะมันไปสู้ของไหเขาไม่ได้ เพราะเขามีตัวเด่นตัวดังของเขาอยู่แล้ว ตอนนี้พ่อฮับ แม่ฮับก็โอนกันเรื่อยๆ ตอนนี้หวานปากมาก นักร้องทั้งวง ก็คืออยากได้ไมค์อยู่คนเดียว ต่อให้ดันมาขนาดไหนก็ไม่ดังหรอก คำล่าสองยังไงมันก็คือคำล่าอยู่วันยังค่ำจริงๆนะ เห็นแล้วก็สงสารน่ะ มันจะดันยังไงให้ดัง เท่ากับสโนไวท์มันก็ไม่ดังหรอก ฉันเห็นหัวหน้าพยายามดันมาอยู่เนี่ย เป็นปีแล้วนะ ไม่เห็นมันจะดังเท่าสโนไวท์เลย อย่าพยายามเลย ต้องดิ้น เพราะงานมงไม่มีขาดรายได้ รถก็ต้องส่งงวด คลิปคนก็ดูน้อย ก็ต้องหาทุกวิธีทางเพื่อจะให้อยู่รอด ก็แบบนี้แหละ พ่อฮักคอนบอย ขอเดาได้ไหมอ่ะ เต่าใช่ไหม เดาเอานะ คือพยายามดัง พยายามดันสุดๆ หาไม้ให้แล้วเหรอ หาไม้ให้มันก็ร้องไม่ดีขึ้นหรอก คนเสียงแบบยังไงมันก็เสียงแบบอยู่บางอย่างคำนั่นแหละ แต่ตอนนี้เนี่ย พ่อฮักแม่ฮักของสาวคำล่าสอง ก็รีบไปขายข้าวนะ มาซื้อใหม่ส่วนตัวให้สาวคำล่าสองเร็วๆด้วย เอฟ ซี คำล่าสองมาไวมาก ยอมรับ แล้วว่าเป็นคำล่าสองเหรอ ตัวจริง อย่าพูดเลย อยากได้ไมค์ส่วนตัวอีก ได้มาก็จะไปวุ่นวายกับมือมิกเขาอีก ร้องเพลงไม่เข้าคีย์อีก ไม่ต้องอยากได้ไมค์ส่วนตัวนั่นแหละ เอาไมค์ธรรมดาปกติไป แค่ไมค์ธรรมดายังร้องไม่รอด ไมค์ส่วนตัวจะเอามาทำไร ร้องราคาหลักแสน อยู่หน้าไมค์รุ่นใหม่ ไมค์ราคาหลักล้าน จะช่วยยังไง มันก็ช่วยไม่ได้หรอกค่ะ ถ้ามันไม่พัฒนาขยายปอดตัวเองให้มันดีขึ้น ไลฟ์สดวันละ สี่ห้า ชั่วโมง คิดว่าได้มาลายคืนละ ห้า ถึง หนึ่ง ล้าน ทำไมไม่ซื้อเอา หรือว่าได้มาลัยมาโอนให้ผู้ชายเหรอ ตื่มต่อต่อยอดวิว เอาตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มาแทน ขั้นต่ำตัวละ สามหมื่น นะ ตั้งเป้าไว้เลย ก็ซื้อเองเลย ไหนว่าได้มาลัยวันละ สองสามหมื่น ไม่เหมือนป่อมแปมตัวละ สามหมื่น กว่า ไม่ราคาเป็นล้านก็ร้องไม่เพราะหรอกค่ะ มันอยู่ที่คนร้องนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่ไมค์เสียงแบบขนาดนั้น ใช้ไมค์แบบไหนเสียงมันก็ไม่ดีขึ้นหรอกค่ะ ยังไม่ได้อยู่หรอ ไหนบอกว่าไลฟ์แค่หนึ่งชั่วโมงได้สองสามหมื่น ไหนยังไม่ได้อีกหรอตอนนี้ เห็นบอกจะซื้อไมค์มาตั้งหลายวันแล้ว น่าจะซื้อได้แล้วนะคะ เสียงแมบยังไงร้องไม่ยังไงมันก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกค่ะแมบยังไงมันก็แมบอยู่วันยังค่ำนั่นแหละถึงไม่ดีขนาดไหนมันก็ไม่ได้ทำให้เสียงนางดีขึ้นเลย มันก็คือแมบก็คือแมบนะคะจะมาแข่งกับสโนไวท์มันไม่ได้หรอกค่ะพอฮักคอนบอยก็หากินง่ายเกินนะคะเหลือเศษเงินทอนจากค่าไมค์ก็ส่งค่างวดรถก็ได้ประมาณนี้วงนี้เขาชอบขนาดนี้นะคะล่าสุดเนี่ยสาวแมบก็โดนแชร์อีกแล้วนะคะว่าไม่ธรรมดา ใส่พระสำนักอะไรก็ไม่รู้หลวงแฟนอะไรประมาณนี้นิทานความลับไม่มีในโลก เขารู้กันมานานแล้วค่ะคนแถวบ้านนางมีหลวงแฟน คนแถวบ้านเขาเลี้ยงดูดียิ่งดิ้นยิ่งโดนวีรกรรมเยอะเกินน้ำเดินตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสาม ขันคนจริงๆนี่จริงชาวบ้านเขารู้กันหมดละเรื่องแบบนี้แต่ชาวบ้านเขาไม่อยากทำลายเด็กแต่เด็กเนี่ยมันห้าวเกินไงความลับมันก็เลยไม่มีในโลกเรื่องนี้รู้ตั้งนานแล้วเด็กยังไม่รู้คิดหรอกอะไรสนุกก็ไปเรื่อยพอโตแล้วทำตัวใหม่ก็ได้สาวแบบเนี้ยเขาธรรมดาที่ไหนเขาไม่ธรรมดามาตั้งนานแล้วที่ชาวบ้านเขาไม่พูดเนี่ยก็เพราะว่าเห็นเป็นเด็กไม่อยากตัดอนาคตแต่หลายๆคนเขาก็เข้ามาคอมเมนต์และบอกว่าเขารู้พฤติกรรมของสาวแมบกันหมดหมู่บ้านแล้วแต่เขาเนี่ยแค่ไม่พูดมีแต่หัวหน้าวงนั่นแหละที่ชอบอะไรแบบนี้เพราะหัวหน้าวงเนี่ยก็มาประมาณนี้แนวนี้เหมือนกัน